ไอ้แหลมคม
กับมวยนี้ถึงจะเป็นมวยใหญ่ก็ชกสองนาทีพักสองนาทีครับก็เป็นมวยใหม่
เขินเขิน
ก็ดูที่นวมนะครับกางเกงอาจจะตรงกันครับไม่เป็นไร ฝ่ายแดง เพชรสายฟ้าสองเวทีของราชก็ใส่ นวมสีแดงครับกางเกงอาจจะตรงกัน น้ำเงินแหลมคมสอนวรรันก็ใส่นวม สีดำกางเกงสีเงินก็ดูที่นวมนะครับ เดี๋ยวแฟนมวยเชียร์จะไม่ต้องสับสน ชกไปสามยกชกสองครับสองครับถึงจะเป็นมวยใหญ่แต่ว่าเป็นมวยใหม่ครับเราโหลดมา
เต้ไปเกาะรั้วลูกไปเกาะรั้ว เออตัวไปเยอะลูกดิ
เพชรสายฟ้าก็ใส่นวมสีแดงครับ
เอาแล้ว
น้ำเงินแหลมคมก็ใส่นวม เราเป็นมวยใหม่นี่ไม่ต้องดูใจดูเชิงนะ
เอ้ย โอ้ยรอบนี้นโมมันแกะไม่ออกเลยอ่ะ
สายฟ้าเดินไปจับคอไว้ มาตีแต่คงยังเป็นฝ่ายผู้รับอยู่
กระจับเฮ้ยกระจับ ไอ้เหี้ยเอ้ย ตีโดนกระจับปุโถ
สู้ไว้สู้ไว้ไม่สู้ไม่มีรูชนะไว้ มาขึ้นเป็นนักมวยมันต้องสู้ นักร้องต้องเสียงดี ถ้าแบบ หมดยกที่หนึ่ง สายฟ้า
เออ
สายฟ้าเดินไป แหลมคมจะสู้ไม่สู้ไม่มีรู้จะรู้ ผมก็จะไปเตะขวา เป็นสายฟ้าเดินมา แหลมคมเดินว่าเป็นสายฟ้าเตะขวาเตะไปจับคอไว้แหลมคมรับอย่างเดียวแล้วปล่อยแล้วแหลมคมสู้ครับปล่อยแล้วปล่อยแล้วเข้าไว้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยเอามันเอามันดิ
ตัดสินใจแล้วแหลมคมบอกว่าไม่สู้ไม่มีรู้จะรู้สู้เลย
เอาดิเอาดิเอ้ย เอ้ย เอ้ยเอาดิเอ้ยเอ้ยเอ้ยไอ้เหี้ยเอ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 าดิ
โอ้ยไปดูเลย
เอ้ ย
เฮ้ยแผ่นดินไหวด้วย
เอาดิเอ้ย
อะไรเป็นไปได้
เอ้ยเอาดิเอาดิ
มวยมันกันมันมวยรอบ
เอาดิเอาดิ
โอ้โห อะไรเนี่ย ทุกอย่างก็เป็นไปได้ครับ โอ้โห โอ้ เหลือเชื่อครับ โอ้ ใจได้ทุกอย่างนะครับหัวใจต้องมาก่อน เอา ยกสุดท้ายแล้วเป็นสายฟ้ากับจักรกับแหลมคม เฮ้ย ฝ่ายแดงได้เข่าน้ำเงินได้หมัด เอาไว้อีกคนหนึ่งเห็นเขาไม่เห็นระเบิดอีกคนเห็นหมัดไม่เห็นระเบิด
เอาแล้วเอาแล้วเอาดิเอาดิเออ
โอ้โห อย่างนี้ ถนนรัตนาธิเบศรถเมล์ไม่มีวิ่งสว่างด้วยต้องนั่งแท็กซี่ไปเสียค่ารถแพงเลยคู่นี้ แหลมคม โอ้ เป็นสายฟ้า แหลมคมต่อยซ้ายต่อยขวาเพชรสายฟ้าจับคอไม่หาคอไม่เจอแล้ว แหลมคมต่อยมาเพชรสายฟ้าหาคอไม่เจอแล้วหมดยกสุดท้าย โอ้สะใจแฟนมวยนอกสนามครับ หมัดมวยมันไม่แน่ครับ น้ำเงินครับ แหลมคมสอสุวรรณรันชนะไปแบบพลิกความคาดหมายครับ